อ้าวโอเคมาถ่ายแล้วครับ เดี๋ยวเราลงมาดู YouTube กัน
ป้าลงน้ำเพื่อนด้วย
เอาเหรอให้ป้าลงเลยเหรอโอเค เอาตรงนี้ป้าลงไม่ได้ดิ เพราะมันลึกอะเดี๋ยวป้าถ่ายไม่ได้
เลยก็ไม่กล้าลง
ไปฝั่งนู้นไหมไปโดดฝั่งนู้นไหมไป เดินมาเลยครับ ระวังอย่าระวังลื่น ไปโดดฝั่งนู้นดีกว่าป้าจะได้ลงไปถ่ายข้างล่างได้ ดู YouTube บ้างปะเนี่ยของหนูอะ โอเคเดี๋ยวป้าลงไปก่อนก็ได้
โอ้โอ้โอ้ยกินน้ำเนี่ย
<laughs> มาแล้วเอา โอ้โห
ว้าของเล็กเป็นแรงดัน
ไหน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 
เนี่ย
มีแรงดันตรงนั้นเนี่ย
เนี่ยอยู่นิ่งๆอยู่มันก็ดันไปเลยค่ะ
ไปว่ายฝั่งนู้นมันจะได้เห็นวิว จะได้โชว์วิวหน่อยโห
พอดันใส่หน้าก็
ดูวิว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 สวย วิวบ้านน้าหนึ่งสวยมากเลยอ่ะ
ว่ามันกินได้เห็นแรงดัน
ครับลูก ไปเยอะไปเยอะ เดี๋ยวป้าจะเอาลง YouTube ทันทีเลย หนูก็เปิดดูด้วยนะ ให้ยายดูบ้างไหมใน YouTube เนี่ย เปิดโชว์ยายบ้างสิ ยายก็อยากเห็นว่าอเล็กเล่นน้ำที่ไหนบ้าง โอ้โห
โอ้
<laughs> ไปฝั่งนู้นไปเดี๋ยวป้าตามไป เนี่ยไปฝั่งนี้ไป ไปว่ายเลย ไม่อันตรายฝั่งนั้นน่ะ
เล็กไอ้เล็กเห็นเท้าปะ